สวัสดีครับ ตอนนี้ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ที วี ยืนอยู่หน้าร้าน Jaii บะหมี่เกี๊ยวกุ้งสะพานเหลือง ซึ่งเป็นหนึ่งในร้านบะหมี่เกี๊ยวระดับตำนาน วันนี้เราจะมาชิมรสชาติบะหมี่เกี๊ยวว่าอร่อยขนาดไหนตามมาครับ นี่ครับ เราสั่งเป็นบะหมี่เกี๊ยวน้ำไปแล้วก็ อีกชามหนึ่งเป็นเกี๊ยวน้ำกุ้ง ชิมน้ำซุป อื้อหือ น้ำซุปก็จะใสๆแบบนี้นะครับ น้ำซุปก็จะใสๆแบบนี้แต่ว่า รสชาติดีเลย น้ำซุปนี่รสชาติดีเลย อื้อหือ อันนี้ครับตัวบะหมี่ อื้อหือ บะหมี่เขาอร่อย บะหมี่ทางร้านเนี่ยเขาจะทำเองเลย เป็นบะหมี่ไข่ ชิมเกี๊ยวหน่อยครับ อันนี้เป็นเกี๊ยวหมูนะครับ อื้อหือ เกี๊ยวนี่นุ่มแล้วก็ ตัวหมูนี่รสชาติกำลังดี อืม อันนี้เกี๊ยวกุ้งครับ เนื้อกุ้งข้างในนี่แบบ เด้งหนึบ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 เลย ไส้เขาแน่นมาก ไส้นี่ข้างในนี่แน่นเลย อื้อหือ โอ้ดู น้ำก๋วยเตี๋ยวก็ร้อนมาก ควันขึ้นเลย อืม เส้นบะหมี่ทางร้านเขาอร่อยจริง หมูแดงเขาจะหั่นมาบางๆ นะครับหมูแดงบางๆแต่อร่อย อืมน้ำซุปนี่ ผมไม่ปรุงเลยน้ำซุปเขาอร่อย อืมร้านจะอยู่ ก่อนทางขึ้นทางด่วนนะครับตรงนี้ จะเป็นแยกที่พระรามสี่ตัดกับบรรทัดทอง ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับขึ้นทางด่วนนะครับร้านจะอยู่ตรงนี้เลย ก่อนขึ้นทางด่วนใกล้ๆเลยนะครับนี่ร้านนี้ร้านนี้ป้ายเหลืองๆ